เอ้ยมึงนะครับ
น้ำแดงองตรง
โอ้รสอูบามิตัวนี้นะ
<laughs>
น้ำนะ
อึ่งเมอึ่งอึ่งไข่เนาะ
โอ้ ขวนพี่น้อง
แม่มกินสามบาทก็บ่เบิดมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใด
อุ้ย เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวชุ่มๆเดี๋ยวครับจะรอกัน
กินข้าวน้ำกันพี่น้อง
มักต้มอึ่งมากินเดี๋ยวเอาไข่ออกก่อน
โอ้ยนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้ฮ้อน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 อ่ะ เสียบบ่เสียบมาลุ้นกันครับ
มาพี่น้องต้มอึ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมตั้มแอดมินอิสานบ้านดงน้อยนะครับเด้อ ตอนนี้ก็ หลังจากไปบ้านพ่อพ่อน้อยมากครับผมก็กลับมาบ้านดงน้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้านกับพ่อกับแม่ครับผมกับพ่อใหญ่ตู่กับแม่รุ่นแล้วครับผม
เอาพ่อใหญ่ตู่แม่ใหญ่รุ่นเนี่ย
เออกับแม่ตู่กับพ่อใหญ่รุ่นครับผมโอ้เว้าผิดแล้วพี่น้อง
หัวแล้วครับ
นี่แหละก็มีทีมงานนี่แหละครับผม
ฮะมันอยู่ว่านี่ติ
โอ้คุณนอนสบายแต่ใส่สวัสดีแฟนคลับดู อืมอันนี้ก็
ต้มอึ่ง
สวัสดีครับจูพักมาเดิมครับพี่น้อง
นี่ ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ยชูพักครับผมอันนี้ก็ น้องแท็กเนาะ
ครับครับ ครับ
ครับ
อืมอืม นี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวไปคำ
ผู้ใดนี่ครับนี่
สวัสดีครับวัยรุ่นครับสิ ไปไปขำมาแต่ต้มอึ่ง
ต้มบึ้งเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยพี่พี่มาเบิ่งนะ
นี่มันได้ต้มอึ่งได้อึ่งว่ากันได้อึ่งดี
งามครับที่หน้าบ้านนี่ละ
ตอนนี้ก็ เฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะพ่อเนาะง่ายๆ
อืม อันดับแรกแห้งมันต้องไปหามีดก้นมันเด็ดบ่ครับ หาครับเดี๋ยว
<laughs>
สวัสดี
โอ้ผู้ใดขึ้นหนายากจะน้อยเนาะ <laughs> อ่าน้องวสินสวัสดีแฟนแฟนคลับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดี
ลูกครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเด็กอีสานบางหน่วยครับ
อืม ใส่เสียอย่างนั้นเนาะเนาะทีมชาติอย่างนั้นเนาะ ทีมชาติอังกฤษพี่น้อง
ผู้ใดให้มา
ของแท้ครับผม เสียผู้ใดให้นะน้องแน็ก
แหม
โอ้เดี๋ยวก่อน นี่พี่น้องพายุรุ่นก็กำลังเอา
มาเด้อมาไว้ขามนำกันครับ
ไปขามพี่น้อง
ไปต้มอึ่ง
ครับผม
ต้มอึ่งกินแรง
ถ่ายทำ
เรื่องมีดบาดมือเนี่ยล่ะ
อืมมืออาชีพมืออาชีพ
อืมอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเฮียนของพอยุรุ่นแหละครับพี่น้องนี่เฮียนรุ่งเรืองภาพยนตร์เฮียนพอยุรุ่นกับเมตู้ ทัดไปนี่ก็เป็นเฮียนของไอ้แย้มครับผมเฮียนเฮียนเฮียนไอ้ปุยจูพักสิอยู่หมองมุมนี่แหละครับผมหมองหมองแยกมุมนี่ใกล้ๆกันครับผม นี่แหละหลายคนสงสัยว่าพอยุรุ่นกับไอ้ปุยจูพักนี่เป็นอิหยังกัน
เป็นพอหมู่คนบ่ว่าติ
แม่นบ่ได้เป็นพ่อกับลูกกันนี่ครับ
อืม
เป็นหยังกับพ่อดุลเป็นเพื่อนบ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่นเป็นพี่น้อง
เป็นเพื่อนบ้านกัน
หน้าตาก็ต่างกันอยู่ดอก
เดี๋ยว
นี่ รอส้มพี่น้อง
เรา
โอ้ผู้ใดนอนนี่เนาะแม่ตู้
สวัสดีพี่น้อง เมียตู้
นี่
<laughs> นี่กำลังแม่ตู้กำลัง ข้างหมอครับผม
นี่
ว่าสิต้มอึ่ง
ยามกำลังมากยามกำลังมาก
เดี๋ยวสิพาไปชมอึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง อึ่งนี่ไอ้ปุ้ยจูพักเพิ่นได้ได้มาได้ครับนี่เพิ่นไปส้มหยังก่อนไอ้ปุ้ยส้มตลาดเนาะเนาะ
ตลาด
ส้มตลาด ครับ
ห้องคากินน้ำขาง
เพิ่น
พูดบาทนะ
อืม <laughs> นี่พี่น้องเขาเอิ้นว่าอึ่งหยังนี่ผู้รุ่นอึ่งอึ่งเผาอยู่ผู้รุ่น
โก้โก้ก็ อึ้งยาง
อึ่งยางโอ้ นี่พี่น้อง ต้มอึ่งใส่ใบขามอ่อนพี่น้องนี่ครับไอ้
อ่ะย้ำมาดิครับแม่
ไอ้ต่อยครับ
ครับเดี๋ยว
เออนี่ ยำอิสานบ้านดงน้อยนะครับเด้อ
ผมไหมครับตัดผมไหม
ตัดผมไหม
โอ้ยหายหน้านี่
<laughs> นี่พี่น้องลูกไส้พยรุ่นครับผมน้ำเย็น
มองต้องบุญเล่นนั่น
น้ำเย็น อันนี้นี่อันนี้นี่คือเป็นเป็นลูกของคนนี่นะครับนี่อันนี้คือเป็นเป็นพอครับผมนี่ ซื้อว่าว่าบักจัมโบ้ครับเป็นหมาของพองพยรุ่นครับ ส่วนมากสิบ่เห็นคอยเห็นอยู่ในคลิปดอกครับเพราะว่าบักจัมโบ้นี่สิเป็นคนเฝ้าอยู่บ้านครับส่วนเด็กหน่อยมื้อนี้ก็สิ ยามบ่ยามพอรุ่นไปหากินใส่กับไปน้ำน้ำกันครับผมนี่ พอกับลูกกันนี่ครับนี่ น้อง ตอนนี้พอรุ่นก็พามาตะไคร่ครับผม ตะไคร่อยู่บ้านอยู่เฮียนอยู่หน้าบ้านนะครับนี่
ของนี่ดา
ของยาดายาดาขอตะไคร่หน่อยเด้อ
เออเอาโหลดละ
<laughs> ขอโทษ <laughs> อันนี้ก็เป็นนี่แหละครับหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านของพอรุ่นกับแม่ตู่ครับผม
เราเอาโหลด ใส่กันนี่ละต้องขังกัน
นี่แล้วเอ้าพอรุ่นมีกาแฟมันมาจากตรงหน้าเดี๋ยวนี้
งาน
กาแฟกาแฟสวัสดีแฟนคลับดูลูก
แต่เพื่อนมึงไม่เห็นเหรอ
ฮะ เฮ้ยพอรุ่นก็กำลังเอาตะไคร่ครับพี่น้อง หาข้าวหนึ่งเด้อ
อ่ะพอแล้ว
ไป
พอแล้ว
แต่พอตะไคร่หัวงามบ่
งามอยู่
สุดยอดปะ
เกลียด
พี่น้อง
สิตายก่อน
ไส้อันเสื่อนผักมาให้ มีไอ้ตู่ครับผักยังละไส้นี่ไส้
ผักผงชูรส
ผักผงชูรสเนาะ
ผักไชย่างนะเขาเอิ้นผักไชย่าง
มีอะไรไม่ถูกหมดดิ
แค่ยากจริง
จ้ะ
นี่พี่น้อง
เนี่ยใส่ต้มยำกระแซ่บ
ผักผงชูรสพี่น้อง
เดี๋ยวมื้ออื่นแซ่ไปปลูกให้แม่
<laughs> นี่แหละครับพี่น้อง สิพาชมร้านเกมมีไอ้ตู่ครับผม นี่ครับรุ่งเรืองอินเทอร์เน็ตครับผมร้านเกม ร้านเกมน้อยๆแล้วครับร้านเกมตามหมู่บ้านเปิดให้ได้หน่อยเฮ็ดรายงานให้ซื้อครับ น้องวันจินกันอยู่นี่แหละครับกับน้อง ทีมครับผม นี่บรรยากาศร้านเกมครับ เมตูเป็นผู้ดูแลเครื่องเซิร์ฟเวอร์เองนะครับนี่ เก่งมาก
มาก
<laughs> พอจะรุ่นก็กำลังเอา
เอาล้อค่าครับ
เอาค่ะ งัดทางงัดตัวนี้พ่อรุ่น
งัดทั้งงัดเลยเดี๋ยวนี้
งัดทางงัดวะนี่
แม่น
<laughs>
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
นี่ก็เป็นเฮี้ยนของไอ้แย้มครับเฮี้ยนของพ่อยันหนอนะครับผมนี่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 
แม่นอยู่กันละ
เห็นเห็นไฟป่ะครับนั่นนะครับนั่นนั่นนั่น เฮี้ยนพ่อยันหนอจูพักเออว่ามันเฮี้ยนเฮี้ยนพ่อยันหนอจูตับหมูครับโอ้ ลิ้นรั่วแล้วพี่น้องโอ้
รั่วแล้ว
แม่น
เอา
เอาถาข้าวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง
ตรงนี้พอ
นี่พี่น้องเครื่องเคียงเครื่องหยังก็ จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับมีตะไคร้
ตะไคร้หัวคา ใบตะไคร้คือเก่าแล้วครับอันนี้
ครับผม ใบขามบอล
ใบมะขาม
อยู่หน้าบ้านแล้วครับเอาอยู่หน้าบ้านนี่นะครับนี่
ขามอ่อน ใส่จัดหนักๆไว้ก่อน
นี่พี่น้องใส่ลงไปเลย สมๆเนาะพอเนาะต้มสมเนาะพอเนาะนี่เนาะ
แม่น ต้มสมต้มสม
โอ้
แต่ว่าก็
เบิ่งพี่น้อง
สิใส่พริกแกงจักน้อยๆอยู่
มีจะตู่ขึ้นนางเกียบขึ้นนางกระดึก
เอาสมมติบาทนี่วะ
เฮ็ดกินอยู่หน้าบ้านครับมื้อนี้ ว่าได้ไปตรง
นั่งคุ้มไฟ
ตรงหน้าดอกเนาะมื้อนี้เนาะนี่พี่น้อง
เดี๋ยวนี้อีกน้อยหนึงแล้วก็
คุ้มไฟพี่น้อง
เดี๋ยว
จังเอาอึ่งลงเนาะ
ครับรอน้ำ
ถาบ่โดน
รอน้ำเดือดเนาะพอเนาะ
แม่น
ครับผม
ถาเขาเดียวครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับน้ำเริ่มเดือดได้ที่แล้วครับผม
หอมห่วยเลย
ก็ นี่แหละกำลังเสียวอึ้งลงแล้วครับพี่น้องนี่อึ้ง พี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องอึ่งไม่สดๆครับผม นี่แหละครับเดี๋ยวรอข้าวนึงข้าวนึงนะครับเด้อ อันนี้ผู้ใดนอนนี่
สวัสดีครับ
ชื่อว่าจังไดครับ
น้องยัง
ชื่อว่าน้องพิมพ์ครับ
ครับผมน้องทีม อิสานบ้านดงน้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องผู้ใดนอนนี่เนาะสวัสดีจ้า
ยายาสวัสดีจ้าแม่ โอ้
<laughs>
ยายาลูกยำ
ร้านแน่นอครับผมนี่ ร้านแน่นอจูตับหมูนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องครับพอจะรุ่นกับกำลังสิไปทงหน้าครับเอาเอา
เดี๋ยวตีกาแฟไป
สิผ้าอีกาแฟครับบักคนไป
ไปโคตรไป
ส่งอยู่ทงหน้าครับ
ขอไปส่ง
อีกาแฟกับบักคนนี่มันเป็นหมาอยู่ทงหน้าเลยครับนี่ต้องไปส่งมัน ครับ
บอกบอกถึงหน้าไหม
กระติกเขาแดงแล้วผมนี่
เอาละ
ต้องไปส่งลูกสาวก่อน
เอามัน มีดอก
งานพี่น้องนี่แหละไปแล้วพี่น้อง <laughs>
หน่อยมันยังเก็บ
นี่พี่น้อง
อืม
บักขามพี่น้อง บักขาม
คำเปียกครับ
บักขามเนี่ยว่าแต่ท่านไหนล่ะพ่อ
ไม่ซื้อมากตัว
จริง
กิโลละห้าสิบบาทหลายครับเป็นถุงปุ๋ย
น้ำสมบ่
เอาใส่หน่อย
ขามสมใส่น้อยนะพ่อ
คำสม
มือพี่น้อง
พร้อมสิแก้มจังหน่อย
กินหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งในพี่น้องเห็นบ่ครับ ได้กินบ่ครับนี่ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับนี่
ขาดบ่ได้นี่ละตกตกแต่งสีให้ดูสวยงาม
ขาดเลย อืมคือ
เป็นแต่ส่วนกิน
คือหยังล่ะพ่อ
พี่แกงตัว
พริกแกงเนาะ
แต่เป็นคนเป็นท่าสิลิติกเนาะ
แมน แมนถ้าสลิกติก
<laughs> ส่วนพี่น้อง
ปัตตาลิติกเขางามหมดเด้
เอาสำนีละเอา
เสมียเนาะพี่น้องเนาะ
แมนพอน้ำเป็นสีมันก็สิดูดีเป็นตะกิน
เบิ่งพี่น้อง เออว่ามันใส่อีกจักหน่อยดิพ่อหรือว่าไหนเท่านี้พ่อพอดีดิ
สำนีสำสำนีละสำนีละเอา
ดีเออ
เดี๋ยวมันสีแดงของมันเองพออัตโนมัติ
ครับผม อืม เดี๋ยวปี กำลัง จวดอยู่พี่น้อง
สมพักครับพี่น้องสมพักนี่
โอ้เนี่ยกับแก้มดีค่ะขนาดใส่นอนบักสองเศร้าไอ้ปุ้ย
สมพัก โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วสองเศร้า
ตีง่วยแม่นบ่ล่ะ <laughs> นี่แหละพี่น้องมากินอยู่
เศร้าซ้ำนี่ละ
พวกยาสิ
หน้าบ้านแล้วครับผม
อืม
บรรยากาศ ก็บ่ได้ไปทงทงหน้าหรอกครับ
เมียตุ่มเสียสีนี่สิ
มื้อนก็ วางแผนว่าสิไปหาขุดงูเนาะพ่อเนาะแม่นบ่พ่อ
แม่น
สิได้บ่ได้ก็มาลุ้นกัน ห้วยแม่นยังล่ะนั่น
ล้างถุงใส่
เอาใส่อีกเถอะพ่อ
บ่มันพ่อเทือนนี่กูเลยสิล้างถุงใส่รถฉันนี่พ่อเทือนนี่เนี่ย
ตีอ๋อ
ว่ามันติดกัดก้นดูด
เอาเอา ใส่
พ่อเทือน
อืม
เฮ็ดน้ำยา
ขอบบุญ
ปุ่น นั่นเหลือแน่เลยเอาซะตัว
พี่น้อง
ญาติพี่น้องบ่มักนำก็เลยบ่เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
ป๊าดพี่น้องใส่พริกแกงเข้าไปแล้ว หอมห่วยๆมื้อนี้
เอาจักตัวสิเป็นเฮาว่าติ
เดี๋ยวได้พ่อโอ้ยกขึ้นมาใหม่เนี่ยพ่อ โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
อืมหอมห่วยเลยวะ
ต้มส้มอึ่ง
หากินยากเด้อ
นี่ขาดไปเลยผู้ใด
คือหยังครับ
ใบบัวละพา
โอ
นี่ล่ะอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
้ใบใส่ตอนตอนถ่ายเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเนาะครับเนาะจังปรุงครับ
รอบสิปรุงแม่นแม่น
โอ้พี่น้องครับ
เอาละครับรอบสุดท้ายคือเอาบุรพาครับใส่
ใส่แล้วพ่อเบิ่งเนี่ยพ่อ
อืม
พี่น้องเอ้ย หอมหอม
เอามือหวยสมมือ
ต้มบึ้งเปื่อยๆปื๊ด
ถ้าเขาคนมาหากินยากเด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ยได้กินบ่เนาะพี่น้อง
โอ้สุดทาง้
โอ ยใส่เปื่อยบุรพาเข้าไปนี่เบิ่งได้เด้อเด้อเด้อ เบิ่งพี่น้องมันสดบ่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 โอ้ควนควนเขาควนเขา
หอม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 
เดี๋ยวควนเขาหน้าจอไปที่นี่พี่น้องเดี๋ยวเช็ดหน้าจอกัน
เอาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ห่อนอยู่ห่อนอยู่กลางนี่เนาะ
อันนี้คือเฮาปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วที่พ่อนี่
แม่นกินปลาตีกินอย่างเดียวเรียกว่านี่
โอ้ยพี่น้อง ใส่ไข่ตอนปรุงมาท่านพี่น้องแต่ว่าก็ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ
มาอ๋อ
ครับนี่แหละครับบรรยากาศ
บ้านบ้าน
กินอยู่หน้าบ้านครับผมมื้ออื่นก็วางแผนว่าสิไปหาขุดงูแล้วครับ
โอ้ยหิวก็มึงเลย
สิมันบ่มันจังรุ่นกันอีกนึง
ฮะ ห่อนว่าห่อนกันลองจับเบิ่งเด้อพ่อเด้อนี่มื
โอ้
อสุดยอดเลยพี่น้อง
ยหอมบ่เนาะไปเอามา
ใส่ลองเทใส่ ถาดผ้าเขานี่พี่น้อง
อันนี้จะว่า
น้องว่าสินก็
เอาเอาไอ้
เรามันต้องใช้
กำลัง
ยำถือเนี่ยเอาทับพี่ออกมาละ เออ
นี่พี่น้องเทใส่แบบเบิ่งพี่น้องเอ้ยมึงนะครับ
น้ำแดงองตรง
โอ้รสอุบะหมี่ตัวนี้นะน้ำนะ
อึ้งเมอึ้งอึ้งไข่เนาะ
โอ้ ควรพี่น้อง อุ้ยเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวชมชมเดี๋ยวครับกันแล้วกัน
แม่มกินสามบาทก็บ่เบิดมาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใด
ที่ขอน้ำกันพี่น้อง
มักต้มอึ่งมากินเดี๋ยวเอาไข่ออกก่อน
โอ้ยนี่นะครับพี่น้อง
โอ้ฮ้อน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 อ่ะ เสียบบ่เสียบรุ่นกันครับ
มาพี่น้องต้มอึ่ง สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย
กองเขากองเขา
โอ้น้ำลายแอดมินก็สิแตกแล้วครับตอนตอนนี้ครับ
เอานะ
อ้าวน้องวสินเอิญแฟนคลับกินเขานะครับผม
เอาว่างไว้ลูก เอิญให้ลูกเอิญนะ
บ่ไหวแล้ว
โอ้ไหวแล้วพี่น้อง
บ่ไหวแล้วหิวแห้งแล้วครับพี่น้องมามามากินข้าวต้มอึ่งน้ำไปรุ่น
ครับผมก็มีพอยรุ่นแล้วครับผม
อืม
เดี๋ยวจะพาชมกับเขาว่ามีอย่างแน่พี่น้อง
อืมต้มอึ่งเนาะ
นี่ไฮไลท์เฮาครับผม บู๊
ต้มอึ่ง
ย น้ำแดงองตรงหอมข่าตะไคร้
มีแต่อึ่ง
ดี
มึง
โอ
โชว์เลย
พี่น้องมึงใครพี่น้อง
้ใส่ทองไข่ปื้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อน้องน้องว่าสิเดี๋ยวเด้อนี่พี่น้องไข่กุ้ง กินให้เบิ่งดูน้องน้องแน็ก
กินเลย
เออมื้อนี้เอา อุ้ยคำเขามันใหญ่แท้เนาะ
เขียนนะลูกเขียนนะ
อุ้ยเอารุ่นสดน้ำโกโก้ให้เบิ่งจะคำได้พอ
พอแล้วพอแล้วเนาะ
โอ้ยเกี่ยวไหมคือตั้งไว้ไกลแท้
มามามากินของกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
ใส่ปุ๋ยอู้คำเขาไอ้ปุ๋ยมาคำใหญ่แท้
เจียวใส่อัน
อู้
เจียวใส่บีพร้อมเนี่ย
จำแก้วพี่น้อง
เจียวใส่บีอัน้
อู ยแก้วใส่บีงัวเดี๋ยวพุ่น
แม่น ซี่มึงบ่ได้ว่าบ่ลองซี่มึงบ่ฮู้ว่าสิแซ่บบ่แซ่บ
ใส่ลองสดน้ำไอ้ปุ๋ยอู้เบิ่งตัวตัวนี้นี่ไข่บ่ครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องแต่หาตัวไข่มามึงดูครับมีบ่
หาตัวใครเจ็บ
พี่
ใส่พันสินว่า นี่
ใส่ปุ๋ยตัวตัวนี้ไข่บ่ครับ
แซ่บครับ
จากว่าต้องเสี่ยงแล้วพี่น้องคือกันล่ะครับ
มาลุ้นกันพี่น้องมาลุ้นกันนี่ไข่บ่ไข่อืม
จับฉลาก บ่ใครวะ
บ่ไข่พี่น้อง
ตัวนี้
ถือแรกเลย
<laughs> น้องวันศิลป์ถือตัวแรกตัวไข่ได้ครับพี่น้อง
พี่ตัวใครพี่
อ
นี่
อืมื
ม
มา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 เห็นมีเขามา
ครับผมมา
เขาเสียมาด้วยนี่
อยู่ใส่มามีแต่แมงเมาเด้
เด้
อืม
แยก
อืมของของปลอมซื่อ
นี่ครับกินเขาวอยู่หน้าบ้านครับผมมื้ออื่นก็จะไปพากันไปหาคุณงูเนาะพ่อเนาะ
ๆเลือก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเลย
เดี๋ยว
อืม
ครับผมเอิ้นแฟนคลับกินกินกินเขานะพ่อแฟนคลับ
โอ้ ย
กำลังเสีย
กำลังเสียบบอกว่าในใดเนาะ
บรรยายบ่ได้แล้ว
อืมก็โย
อืม
บักแตงโมน้อยเพิ่น
โอ้ย
เอ้ยให้หยังขึ้นหัว
โอ้เกี่ยวแต่พอเกี่ยว
วางปลาแดกแม่ประตู <laughs> มาพี่น้อง
มามามา แม่จู่มาแม่
พี่น้องเหลือแต้องหัวไว้ครับพี่น้อง
กินได้แต่แม่ไข่
ไม่ได้กินแต่แม่ไข่เหรอกินตูน้ำ
สนดำกันนะ พี่น้องเอ
เสียกดากเล้ยครับพี่น้อง
ย
ดีดัก
ตัวเอาขาออก
สมในใจได้ป่ะพ่อ
นี่ล่ะเต็มสูตรเลย
โอ้โหใครได้ป่ะ
ใจเหนียว
อร่อยอีหลีครับพี่น้องอร่อย
พอแบ่งให้
อันนี้แม่ไข่ได้ไหมพ่อ
ไป
ป้าตัว
อืม
เอ็นตีนสะบันยำๆเลยพี่น้องเอ้ยแสบแห้ง
ไม่หัวขาเทวดาเลย
ผมเล่นจู่ขึ้นมากิน
อืม
นี่
นี่อิ่มแล้ว
น้ำแล้วก็ไข่ไข่อึ่งพี่น้อง
ในตู้อิ่มแล้วพี่น้อง
โอ้ยโอ้
กินน้ำมูลน่ะจิต
ฟังอยากจะย่ามันห่วงแล้ว
อืม
อยากจะย่ามันห่วงแล้วว่า
ง่วงเงือก
แต่ก็ไม่ได้กินจักเกี่ย
อืม
บ่
เอาโย
อึงอึงมักตอนงางเห็นไหม้
โอ
มักตอนนี้ไหม
โอ้
เตี้ย
อืม อึง
อ๋อกินยังเงา
งาง
ผู้ใด
เดี๋ยวยังเสียบ
อืม
เสียง
ไปกินข้าวไป
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
เสียบป่ะ
หมด เอามาเสียไปโรงพยาบาล หาหมออย่างเดียว
รถตัวนั้นเลยเนาะ นี่ละน้องไฟมักครั้งนี้สูตรนี่
อืม
ปลาแดกบองพี่น้องปลาแดกบองแม่ประตูครับ แซ่บ
ใส่ซิมดู
น่า
อืม
เอามากัน
พี่ยงดูเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืม
น่ะ
อืมอืม
อืม
เอา
คักจะน่าคนกิน
ปืนไปขุดงูน้ำมวยต่ำบ่
มือม่วง
ไปวะ ไปไหนอ่ะ
ปืนไปใส่ครับ
เรื่อง
โอ้
อืม เกิดกินหลายเนาะ
บ่ทันได้ปิดเทอมบ่น้องเนี่ย
มันดีที่ก่อยังเป็ด
ยี่สิบเก้า
นั่น โอเค
มื้อนี้วันที่หยังกันมื้อนี้
หืม
ยี่สิบ
โอ้ตาดีตัวเราอะ
ยี่สิบหกเลยยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
เศร้าหา
อืม
อืม เดี๋ยวพูดแท้
โอ้ยเผ็ด
อืม
กินบองก็ว่าแล้ว
ก็บ่ถึง
อืมเวลามาบ่หอย
พอให้เอาอันนี้เอา
ใครมันหือยังวะผู้รุ่นนี่
อืม
ใครรุ่นนี่
ไข่อึ่ง
อืม
อืม
นี่ว่าจะกี่เอง
อืม
กินมันหล่นเนาะ
เนี่ยถามอาจารย์ดีอาจารย์เคยกิน
อืม
อาจารย์
ไข่ตัวนี้
โอ้ย
ตาไปได้ถือเจ้าตัวไข่
อืม
<laughs> เอ็งเป่งอยู่นี่ไหม
บ่หอย
เอาไม่ละไหมเนี่ย
เอา
เอามาใส่นี่รุ่น
แบ่งลูกฮะ
หอย
มาแต่
อือ
บ้านบ่น้อย
อืมยังไม่หน่อยสิ
แม่น
กะย่างล่างย่างบ่เหรอ
ผักกระแยงยังหลายอยู่คือเก่าเด้บ่ใช่
ไปตากแห้งบ่
ฮะ
มาใส่อ้อมกบนี่แบง
เพิ่นบ่ต่างกันได้ปุ้ยเพิ่นเพิ่นหลายมาจากพุ่นเด้
เอาก็ยัง
บ่
ยังต้องรอฤดูมันอีกนะคะ
อืม
เพราะว่า
ว่าแม่นนั่นตากแห้งไว้น้องไส้
พวกคุณบ่ได้เก็บไว้
พี่น้องเอ้
ถ้าเขากินขามปีเด้เขาก็แย่ง
ย ไข่อึ่งพี่น้อง
ตากแห้ง
บังเด้อว่า
ของ ของมีตู้ยังอยู่เด้บ่น้อยเอามาให้
ของวันศีลนี่สิมีไข่อึ่งวะ
เอ้
หนึ่งสอง
ซ้ำนี่บ่เนาะโอ้ไข่ตัวนี้แม่
โอ้
ถูก
บาดโต
ว่าโตคือหมานแต่วะ
แล้วกล้องเอาให้เพิ่มเพิ่มนี่
เบ้ย
คนออกเลยครับพี่น้อง
กวนออก
อืม
บอกมึงนะครับพี่น้องวันศีลสิกินไงบ้าง
อืม
เอ้
อืม
โอ้มันจะแซ่บเลยวะ
ได้ครับขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าอยากวัยรุ่นพี่น้องเอ้ย เขาให้มา
อยู่ฟงพักๆเลยเว้ย
อ่าก็ลงสี มือคือเก่าล่ะครับซับสารแหน่ะ
อืม
ย้อนหมองลง
อืม
แซ่บปากกับปุ๋ย
แซ่บหลายหลาย
มาเด้อกินน้ำกันน้ำน้องวันศิลป์วันไหม
ไม่ใช่ครับพี่น้องนักกินน้ำมันเดิน
อืม มันคำสิเว้าว่า
หมดคำสิว่า
แต่เก่า
สุดยอดคือหัว
อืม
อืม
ตั้งแต่ปากปุ่นนั่นดิหัวเลย
อืม
ตับอึ้งพี่น้อง
จะได้แยมบ่ปากว่าติง จะดูพุ่งว่าคางภาคๆเลย
ภูเขา
เริ่มสูตรเล่นบ่
สู้เลย
คนในศูนย์นี่สุดยอดเลยนะพ่อเนาะ
อันนี้มันบ่มีไข่เด้จ้ะ อันนี้บ่มีไข่
ต้มกบหมูนั่นโอ้ไฟก็นี่ สิบเปอร์เซ็นต์
มันหนาวคนเนาะ
โอ้ยก็ว่าคักเลยสิไม่ไปก็นี่
ไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถามถามน้องไฟเลย
นี่ล่ะ
น้อยบนมา
ตัวนี้ล่ะไข่แท้
น้องไฟบ่อยากกินฮอดกบบ่อยากกินฮอดปลาสดน้ำโอ้
รอบๆไปอึ้งเว้ย
แซ่บครับพี่น้องเพิ่นว่า
จ้ะ โอ้ พี่ครับพี่น้องพี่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 
บ้า
อีหยังว่าคือหมันแต่ไข่แต่ว่า
โอ้มาจำขอน้ำเนี่ยวะ
ให้ตำกินน้ำเออปลาไหลกินน้ำ
เอานี่
น้องวันศิลป์ปั่นมาพี่น้องใคร
อืม
นี่ตะขา
อืม
นี่แล้วเอามาอ่างพอไปพี่น้องเบิ่งนี่แล้วพี่น้องเอ้ยมา กินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ
ต้มอึ่งพี่น้องต้มอึ่ง
ปานสารแฮเคยปุยไว้ดี
ง่ายมือนี่อืม
สุดเท่านั้น ตั้งแซ่บ
อื
ห้องม่วนกว่านี้พู้นแหล้ว
ม
เป็นไงน้องแน็ก แซ่บบ่ปะล่ะ
สุดยอด
เบ้อ
โอ้
ฝีมือเนาะ
บอกบ่มีเกี่ยวหมา หูบ่ยังออก
เป็นไง
ไข่อึ้งออก
โอ้ย
สดน้ำมันแบบนี้แซ่บครับ
อืมหาตอน
หืม
จงไว้ถ่าเองไม่กินน้ำแน่ลูกเอ้ย
เอาเลยน้องวสินเอาเลย
เอาเรื่องบ่ละ
อืม
จำปลาแดกไม่บาตู้ครับผม
หืม ห้องอีหันมาใส่กันนี่เพียง
โอ้แซ่บอีหลี
เอาเหนียวเอา
ยอมรับอยู่
อันนี้มันบ่มีไข่
เอามาให้พ่อกันมา
อืม
อันนี้มีบ่บ่มี
เอาตัวเถิกมาให้พ่อมันก็ได้บ่ละ
อืม
น่ะ
พ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็แอดมินก็ หลังจากเหตุการณ์เฮ็ด
อยากกินตะไคร้ครับพี่น้อง
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานแล้วครับพี่น้องก็ไปบ้านพ่อเฒ่าบ้านพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
อืม
ก็ ไปเรียบร้อยแล้วก็กลับมาบ้านของกะของแล้วครับบ้าน
อืม
ดงน้อยครับผม
อืม
มากินข้าวนำพ่อใหญ่รุ่นมากินข้าวนำไอ้ปุ้ยครับผมกินข้าวนำพี่น้ำน้องครับผมแซ่บคักครับผม
ต้มอึ่ง
ก็
ต้มอึ่งเนาะ
เมียนต้มอึ่งใส่ใบขามอ่อน
อื
สุดเท่านั้นครับผม
ม
จังได๋ก็ขอขอบคุณเด้อครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เบิ่งอิสานบ้านดงน้อยเสมอมาครับผมครับผม
มาตลอดเลย
ติดตามไปโดนๆนะพี่น้องนะ
มื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำๆนี่นะครับเด้อครับผมขอบคุณครับผม
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บอีหลีสุดยอด
โอ้